สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับผม อยู่กับผมเอ็กดัมซิ่งครับ โห วันนี้เราก็พามาดูเจ้า JCB นะพี่น้องนะ เจ เอส สองศูนย์ห้า เอส ซี JCB ครับผม อ๋อเป็นทีมงานรถสิบล้อนะพี่น้อง ทีมงานนี้ก็เป็นสี่ประคนชัยครับ สี่ประคนชัยใช่ไหม พี่เนตรสี่ประคนชัย โอ้เราก็ดูแต่ทีมงานรถหกล้อครับ มาดูงานรถสิบล้อกันมั่งพี่น้อง เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนว นี่เป็น JCB ครับ
แม่ในเวลาในการทำของนะครับ
นี่ก็เป็นงานสระหลวงนะครับนี่
อย่างนี้
โอ้
แต่
ใหญ่ครับคันนี้
รถแบคโฮนะ เป็น เป็นไงอะ
สีประคนชัยครับน่าจะเอาดินไปทำถนนสี่เลนนะครับผม
มาเรียนจบแล้ว
นี่ JCB เจ เอส สองศูนย์ห้า เอส ซี พามาดูคันใหญ่ๆครับผม ทีมงานรถสิบล้อครับสีประคนชัย แม่เราก็เปลี่ยนแนวดูครับ อันนี้น่าจะเป็นฟูโซ่ครับสิบล้อคันนี้ อู้มาแล้ว อู้
มาแล้ว
ใส่เยอะเหมือนกันครับ งานหลวง
ไทยก่อสร้างครับ ใช่
อันนี้เราก็มายืนดูมุมมนครับ สีประคนชัยก่อสร้าง
โอ้ นิ่มมากครับก่อน อ่า ตอนที่เราขับเขายังหัดขับรถอยู่เลยครับ ก่อนเนี่ย ตอนนี้ได้มาขับเองแล้วครับ มาตั้งแต่รุ่นคราวเดียวกันกับพ่อเลยนะ
ดูครับ ใส่
ท่อเต็มลูกครับเสียงเงียบครับ
เสียงเงียบดีครับคันนี้ พามาดูทีมงานรถ สิบล้อ อู้
ถ้าจะใส่เยอะนะ
มาดูกันว่าจะใส่เยอะแค่ไหนครับ กับบุ้งกีใหญ่ๆ กับเจ้า เจ ซี บี
รถสิบล้อคันนั้นทำไมคันขาว คันขาวนั่น
ใช่ไหม โอ้ นี่ครับ ขับนิ่มเหมือนกันครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรถแมคโครมากเท่าไหร่นะพี่น้องนะ รู้แต่ยี่ห้อครับสปงสเปคนี่ไม่รู้ครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยศึกษาไปเรื่อยๆครับ นี่ครับใส่เยอะเหมือนกันครับผม เป็นงานคิวหรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะสระลูกนี้น่าจะเป็นสระหลวงครับ นี่ เต็มลำครับ อัดเต็มกล่อง กดด้วยเป็นไง นี่ เต็มแล้วครับผม นี่ก็เอาไปเทงานหลวงนะครับ อ่าไปเททำถนนขยายทางครับ อู้ อู้ เปิดไฟวิบวับด้วย ไปแล้วครับ โอ้ อัดเต็มลำครับนี่ นุ่มนำนุ่มนำไปเรื่อยๆครับ โอ้ใส่เยอะเหมือนกันครับผม เต็มกล่อง นี่ครับทางขึ้นก็สบายสบายครับ นี่พ้นแล้วพี่น้อง มาดูคันที่สองครับผม นี่ก็เป็นฮีโน่ครับ เอ๊ะทำไมคันนี้ควันขาวอ่ะ นี่ครับตักเต็มอุ้มเต็มอุ้มเลย เอ๊ะดู ไอขาวออกวันๆเลย แม่เสียงบุ้งกีนี่ไม่มีเลยครับ รถใหม่นี่โอ้โหนิ่ม ไม่มีเสียง นี่นะครับ ถ้าขับรถแมคโครเป็น ขับรถแมคโครเก่งไม่มีการตกงานครับ มีงานตลอด โอ้นั่นก็อยู่กับเจ้าโกเบโก้ครับคันนู้น เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบหรือเปล่า มีสองทีมงานครับผม นั่นก็เป็นทีมงานรถหกล้อนะ นี่เราดูเจ้า เจ ซี บี ก่อนครับผม อัดเต็มกล่อง อันนี้ก็มาซื้อดินเพื่อกันจะไปถมทำทางครับบดอัด เป็นขยายทางถนนสี่เลนครับ โอ้เสียงนิ่มจริงๆครับคันนี้ครับ โอ้ ใส่นี่ก็ เต็มกล่องครับ ดู เต็มแล้วครับผม ไหวไหม ดูควันสิ อู้ ไปแล้วครับควันขาวเลยควันท่วมตูด ไปแล้วครับ อู้ นี่ครับ ไปครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ